สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาย้ายต้นแคนาหรือว่าต้นผักแคอ่าวของเรานะคะทุกคน คือตอนแรกปลูกแล้วยังไม่รู้ว่าน้ำมันจะมาถึงตรงไหนก็ปลูกไปเลย เสร็จแล้วพอฝนตกมาน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมสิได้มาใหญ่ย้ายออกจากม่องเดิมนะคะทุกคน เราจะทำการย้ายย้ายแล้วหนึ่งต้น นี่ ย้ายมาแล้วตรงนี้หนึ่งต้น เหลืออีกหนึ่งต้น เราจะทำการย้ายอีกหนึ่งต้น ต้นนี้เราย้ายมาแล้ว ย้ายมาไว้บนคูแล้วนะครับทุกคนน้ำมันจะท่วมอีกนะ เราย้ายจากตรงนั้นนะครับ มาไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เหลือต้นนี้แล้วก็จะย้ายต้นนี้ ไปไว้บนคูนั้นนะคะทุกคน เราก็ทำการย้ายแคนาเสร็จแล้วนะคะทุกคน โดยการขุดแล้วก็หอบนะคะทุกคนเราย้ายจากตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นนะคะทุกคน โอ้ การเกษตร เป็นอะไรที่เหนื่อย แต่มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำไม่เคยถูกเลย เราก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะคะทุกคน ความรู้เราไม่มี ความดีไม่ปรากฏต้นมะม่วงของเราตอนนี้กำลังโต ไหม ดูรอบๆซะก่อนนะคะทุกคน ดูรอบๆซะก่อน บรรยากาศตอนนี้ก็ยังไม่ร่มรื่นเท่าไหร่ เพราะว่าต้นไม้เรายังไม่โต เราขอเวลาอีกไม่นานเราขอเวลาอีกไม่นาน หวังว่าต้นกล้วยของเราจะโต ต้นบักนาวกำลังงามนะคะพี่น้องครับ เขาก็งามค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ต้นมะนาวเราก็กำลังแตกยอด ข้างนั้นต้นมะมีอันนี้ต้นบัก ต้นบักลิ้นฟ้า อันนี้ต้นขนุนแตกยอดสวยงามมาก หอมทอง ของเราก็ตะมุตะมิดี น้ำในคลอง เราจะมาดูมุมนี้บ้างนะคะทุกคน มุมนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ มุมนี้ก็สิเป็นมุมข้างหน้าได้พี่น้อง มุมข้างหน้า อ่า ซึ่งดินก็ทำการทรุดตัวลง เป็นจำนวนมากอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นพริกที่เราปลูกไว้ สองสามสี่ห้าวันแล้ว นี่ พริกก็ยังสวยงามอยู่นะคะทุกคน อันนี้เป็นไทรเกาหลี กินไม่ได้แต่เท่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นไม้ดอกของเรา ฝั่งนี้จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เป็นโซนข้างหน้า ถ้ามีโอกาสตรงนี้เราก็คงจะทำเป็น สะพานเดิน เดินข้ามมา นี่ออกดอกด้วยนะคะทุกคน กินไม่ได้แต่เท่นะคะทุกคน สวยงามไปอีกแบบ นี่ถนนของเรา ตอนนี้ก็ทำการ ขาดทุนลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถนนของเราก็ขาดไปแล้วหนึ่งนะคะทุกคน สาน้อยก็ทำการสลุดตัวลงเป็นจำนวนมาก น้ำของเรามันจะไหลลงมาฝั่งทางนี้เยอะ ส่วนคลองตรงนี้ ก็สลุดเยอะอยู่เหมือนกัน คลองเราก็สลุดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ตรงนั้นที่เราเดินมานะคะทุกคน ให้ ฝั่งนี้คลองจะทำการทรุดตัวลง อย่างมาก ทำให้ดินไม่สามารถที่จะ อยู่ ยืนหยัดอยู่ได้ ดินก็เลยพังนะคะทุกคน นี่ ตรงนี้เยอะ ตรงนี้ถ้าจะเป็นน้ำไหลลงมาสะเลาะ ทำให้ดินสลุด อ่า แต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าคลองของเรามันค่อนข้างจะแคบ พอดินสลุดลง ทำให้ คลองของเรา กว้างขวางขึ้นเยอะ นี่ ฝั่งทางนี้ไม่ค่อยสลุดเท่าไหร่ เพราะว่า หญ้าเกิดเยอะมาก อ๋อ หญ้า หญ้าเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการ ป้องกันหน้าดินไม่ให้สลุด นี่ฮ่า เป็นไงล่ะคลองเรา กว้างขวางขึ้นเยอะเลย การสลุดของหน้าดิน สามารถเป็นการขยาย ขยายแบบธรรมชาตินะคะทุกคน คลองของเราก็จะสวยงามแบบธรรมชาตินั่นเอง นี่ ธรรมชาติเขาจะ ตกแต่ง รังสรรค์ ศิลปะความสวยงามของคลองของเรา ได้โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะทุกคน นี่เราต้องขอบคุณ พายุ ที่ช่วยทำให้คลองของเราสวยขึ้น นะคะทุกคน คลองของเราดูสวยดูโค้งสวย ปกติ จะไม่โค้งแบบนี้นะคะทุกคน ปกติก็ จะ ก็จะตรงๆทื่อๆเออ พอพายุมาทำให้ดินทรุดลง ของแคบๆของเราก็กว้างขวางขึ้น เยอะเลยนะคะทุกคน นะ ตรงนี้เลย นี่ กว้างเข้าไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน ดูนะ กว้างเยอะกว้างเยอะเลยอ่า เราก็ขอขอบคุณพายุ ในครั้ง อาทิตย์ที่แล้วด้วยนะคะทุกคน ที่ทำการขยายคลองไส้ไก่ ให้กับ ทาง โคกหนองนาของเรา ก็ขอขอบคุณ ในการรังสรรค์ ศิลปะ ในการ ขุดคลองเพิ่มเติมให้กับทางโคกหนองนาของเราอุ้ยตายจอมแจ่ม นั่นก็คือกบหรือว่าเขียดก็เป็นไปได้นะคะทุกคน ในเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน โอ้โห เขียดเขียดน้อย เขียดน้อยของเรา โอ้โห คลองของเราดูกว้างขวางขึ้นเยอะมากเลย นี่เห็นไหมทุกคน จากสองเมตรก็จะเป็นสามเมตรสี่เมตร อืมโอเคสวยงามนะคะทุกคน สวยงามมาก นี่ฝั่งตรงนี้ของเรา อ่าอีกหน่อยเราจะปลูก ต้นไม้ปลูกป่าฝั่งนี้นะคะทุกคน ฝั่งตรงนี้จะปลูกป่า ตรงนี้ของเราจะปลูกป่านะคะ ก็ ขอให้ทุกคน ติดตามรับชมให้กำลังใจ กับเกษตรอินดี้ ของเราด้วย <laughs> โอ้ นั่นคืออะไร ถนนของเราเนี่ยหนาถาวรมากเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นถนนแล้วก็เป็นคลอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้เราก็จะขอ จบคลิป ในการรีวิว คลองไส้ไก่ ของเราไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง FAY NWK ของเราด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม รับชมรับฟัง อาจจะฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งแล้วก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ